สวัสดีครับผมพี่ๆครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับเฮียแต๊ก800,000พระใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะครับมาชมนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อพัดครับบุญญกาโมนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะเป็นอีกรุ่นนะครับที่สวยงามแล้วก็คมชัดนะครับ ดูเลยนะครับพี่ๆ อันนี้คือเป็นเหรียญแบบนะครับหรือเหรียญตัวอย่างที่ผมจะไปส่องให้พี่ๆดูนะครับว่าการออกแบบหรือการตีพิมพ์ออกมา สวยคมชัดขนาดไหนนะครับอันนี้น่าจะเป็นป๋องสุพรรณนะครับ น่าจะเป็นป๋องสุพรรณเป็นคนจัดสร้างขึ้นมานะครับ มาครับเดี๋ยวเข้าไปส่องแล้วก็เข้าไปชมดีกว่าครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ ผมจะพาพี่ๆไปส่องเนื้อทองแดงพายเงินกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงพายเงินนะครับ เห็นไหมครับ พี่ๆเห็นกันไหมครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นวางศิลานะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่ออย่างนี้ครับ เหรียญไม่ใหญ่นะครับ เหรียญเล็กนะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กมากนะครับแล้วก็สวยมาก ผู้หญิงใส่ดีเลยครับแถมเป็น เหมือนรูปพัดเลยครับเห็นไหมครับ มาครับเดี๋ยวไปส่องดูกัน ไปส่องดูกันพี่ ดูเลยครับ สวยแล้วก็คมมากนะครับ พี่ๆดูชัดๆเลยครับ คมไปหมดอ่ะ คมจริงๆนะครับ คมมาก ดูเด็กชัดเจนนะครับทุกอย่าง ข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับ สวยจริงๆครับผม ไปดูด้านหลังกัน ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เด็กนะครับเลขโค้ด177 177ใน199นี่แหละครับ ส่องยากนิดนึงครับ ดูเลยครับสวยมาก แหลมเลยนะ เดี๋ยวเด็กชัดเจนนะครับ นครสวรรค์ สวยจริงๆดูยันหลวงพ่อเลย สวยกิ๊บ ผิวกระจกเลยครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นทองแดงพายเงินนะครับเหรียญนี้ ด้านหน้า สวยๆกึบๆอย่างนี้นะครับ พี่ต้องหาเก็บแล้วครับผม ดูเนื้อทองทิพย์กัน ไปส่องดูเนื้อทองทิพย์กัน สวยจริงๆนะครับพี่ๆดูเลยครับ เหรียญดิ้นครับเหรียญดิ้นส่องยากครับ คมกริบเลยครับ สวยจริงๆนะครับอย่าไปดูด้านหลังกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยันเหมือนเดิมครับผม ยันหลวงพ่อนะครับ นอลิงนะครับ เลขโค้ด1777 1777นะครับ สวยจริงๆครับผม ด้านหลังอีกรอบด้านหน้าอีกรอบด้านหน้าอีกรอบ นี่ครับ สวยมากนะครับ อย่าลืมไปหาเก็บหาเช่ากันด้วยนะครับ มาครับ เหรียญต่อไปครับผม ต่อเหรียญนี้ไปเลยครับ น่าจะเนื้อเดียวกันกับเหรียญเมื่อกี้นี่แหละครับ ผมก็มีเก็บแค่5เหรียญนะครับ ดูเลยครับ เหมือนเจริญพรมากเลยครับ ดูดิครับ คมกิ๊บ สวยจริงๆนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ นี่ราคาเล่นหาถือว่าไม่แพงมากนะครับ ดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผมยันหลวงพ่อครับผม ส่วนเลขโค้ดเหรียญนี้นะครับ1728นะครับนครสวรรค์2564ต่อโค้ดลอลิงชัดเจนนะครับ ยันหลวงพ่อเลยครับ คมจริงๆนะครับ นครสวรรค์นะครับ หลวงพ่ออยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านที่แวะ ไปเที่ยวหรือไปแวะผ่านนครสวรรค์แวะกราบท่านได้ขอพรได้นะครับ สวยจริงๆครับผม แหม นี่ครับ ต่อไปก็จะเหลือ2เหรียญนะครับที่จะส่องให้พี่ๆได้ดูนะครับ เริ่มจากทองแดงเหรียญนี้เลย เหมือนนวะมากนะครับเหรียญนี้ พี่ดูดิเหมือนนวะไหม ดูดิครับ จะเป็นทองแดงนะครับ ดูเลยครับ สวยมากครับผม สวยจริงๆนะครับ ดูดิครับ สวยมาก คลาสสิกมากครับผมเหรียญโบราณเลยครับ ด้านหลังครับผม ชัดเจนนะครับนครสวรรค์นะครับดอเด็ก2564ชัดเจนนะครับ ผิวนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เลขโค้ด644นะครับ ผิวนี่ชัดมาก สวยจริงๆนะครับ ดูเลยครับ สวยๆแบบนี้อย่าลืมหาเก็บกันนะครับ มาครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญที่4แล้วนะครับที่ผมส่องให้พี่ๆได้ดูนะครับ นี่ครับเหมือนทองแดงเหมือนนวะมากครับผม แต่ไม่ใช่นวะนะครับอันนี้เป็นทองแดงผิวลุ้งนะครับ อันนี้คือทองแดงผิวลุ้ง นี่ครับ โอ้โห ลุ้งวับๆเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นรุ้งแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ นะครับ มาส่องกันดีกว่า ทำไมส่องยากจังเลย เหรียญสุดท้าย พี่ๆเห็นกันไหมครับ ชัดแจ๋วนะครับ สวยมากครับผม สวยคมชัด รอยเด็กชัดเจนนะครับ สวยจริงๆนะครับ อย่าลืมเก็บหาเช่ากันด้วยนะครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ผิวรุ้งครับ ผิวรุ้งด้วยนะครับ ดอเด็กนะครับ เลขโค้ด627นะครับ ดูดิครับ ผิวรุ้งสวยงามมาก ขอบเหรียญก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ถือว่าไม่บางมาก สวยจริงๆครับผม อย่าลืมเก็บเช่าบูชากันด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นวางศิลานะครับของป๋องสุพรรณเป็นคนจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้นะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับที่ป๋องสุพรรณจัดสร้างขึ้นมานะครับ ครั้งนี้นะครับผมก็ได้พาพี่ๆนะครับ มาชมวัตถุมงคล เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 5 เหรียญนะครับ ก็จะมีไม่ใช่เนื้อบนนะครับ จะเป็นเนื้อล่างนะครับ ผมก็มีเก็บมาเพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่ 5 เหรียญแล้วก็พาพี่ๆเข้าได้ส่องได้ชม แล้วก็ความคมความสวยความชัดนะครับ ของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ที่กดเข้ามาชม ผมกดเข้ามาให้กำลังใจ กดเข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ คอมเมนต์น้องได้หมดทุกอย่าง นี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ